รองเท้าของอะไรอะสูงเท่าไหร่
ยิปเซน
ใหญ่มากกี่นิ้ว
แม่
ประมาณหก
อะไรนะ หกครึ่ง
โอ้ยเดินได้ไงอะ เดินได้ไงอะ
แม่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันนะซี happy ไหม
หนู happy ที่สุดในโลก
ไม่ต้องไปกังวลทุกอย่างมันโอเค
หนูก็อยากให้ทุกคน happy อะเจ
มากๆเออ ก็ happy ดูทุกคนมาทุกคนดู
้
chill มันไม่มีใครแบบ
ใช่ก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้น
เออ
อะ
เป็นไงบ้าง
อ๋อดีใจดีใจจริงๆแม่เขาน่ารัก <laughs> ไหนแม่พูดสิ
ยากค่ะ ก็ก็เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะ เราเพิ่งรู้ว่าการทำเสื้อผ้ามันมันต้องเล่าเรื่องราว มันต้องมี inspiration มันต้องมีทุกอย่าง มี mood tone มี concept ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่จะผลิตออกมาแต่ละตัวค่ะ
พี่แอนได้เป็นแรง inspiration มาจากอะไร
ก็ความที่จริง ๆ อยากให้มีเสื้อผ้าที่สามารถเท่ แล้วก็ friendly แล้วก็สามารถใช้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ mix and match ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
ความเข้ากับความแบรนด์
ใช่ ซึ่งซึ่งแบรนด์เขาก็มี signature ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมก็คือแบบว่าลูกไม้ที่ตัดกับ ผ้าเล่น layer หลายๆ layer ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ความสนุกความซุกซนของเขาตรงนี้ก็ชัดเจน แล้วก็เป็น unique ของเขาอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
เออว่ามันลองทำ พอพอพี่แอนทำออกมาแล้วถูกใจไหม
ถูกใจมากคือจริงๆอ่ะพี่แอนอ่ะเป็นผู้หญิงที่เก่ง professional แล้วก็จริงๆทำงานกับพี่แอนอ่ะน่าสนุกมากนะน่าชอบมากเลยแล้วก็ตัวตนเขาอะค่ะอย่างที่นัทบอกไปคือค่อนข้างเข้ากับแบรนด์แล้วนัทก็รู้สึกว่า นัทรู้สึกว่านัทเห็นพี่แอนในเสื้อผ้านั้นแล้วสวยอะนัทรู้สึกว่านัทสามารถจะเอาพี่แอนคือปกติอะเขาจะเป็นคนดูที่เป็นคนที่แบบดูเหมือนกับแบบ smart cool เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นัทเห็นเขาอีกมุมนึงที่มีความ young ได้ fun ได้มากขึ้น
ค่ะ
ถือเป็นบทบาท
ก็มาจูนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นบทบาทใหม่ของพี่แอนไหมคะที่เราได้มาลองทำ
ใช่ค่ะเหมือนแบบเราเราเป็นนักแสดงเราเป็นผู้จัดเราอาจจะไม่ไม่เคยเห็นโลกตรงนี้เลย
ในด้าน
พอน้องมาชวนเราก็รู้สึกเฮ้ยเราอยากเปิดโลกเขาทำกันยังไง แล้วเราก็เอาประสบการณ์ของเรามาแชร์กับเขาแล้วก็เหมือนเราแลกเปลี่ยนกันก็สนุกดีค่ะค่ะ
อย่างสีแล้วคะพี่แอนเลือกเองเลยไหมว่าจะต้องเป็นโทนสีแบบไหน
ต้องเป็นโทนสีที่แอนรู้สึกแอนเป็นแอนจริง ๆ ที่เราถึงจะพูดได้ว่า X กับเรา character เรามันต้องออกจริง ๆ เพราะฉะนั้นแนทเขาก็เลย ต้องตามพี่พอสมควรในเรื่องของโทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพอเห็นแล้วแบบเป็นรู้เลยว่าพี่พี่แอนตะโกนออกมาเลย
ใช่ค่ะ คือถ้าอย่างบางสีที่แอนแบบเฮ้ย อันนี้ไม่ไหว อันนี้พี่ไม่ชอบ อันนี้พี่ไม่มั่นใจ อันนี้พี่ว่าพี่พูดต่อไม่ได้ว่ามันยังไง พี่ก็จะดีดออก ซึ่งเขาก็ฟังเรานะคะ หรือบางอันที่เขารู้สึกว่า อันนี้เชื่อเถอะว่าออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างที่บอกเป็นกล้ามเนื้อใหม่ๆของพี่แอนที่พี่แอนอาจจะไม่เคยเห็นตัวเองในมุมนี้ เราก็เปิดใจแล้วก็ลองเออ
อืม
ใช่ มันก็ได้จริงๆ
แต่จริงๆก่อนที่เราจะออกแบบด้วยกันนะคะเรามีการคุยกันก่อนอยู่แล้วเอาสีไปพี่แอนดูพี่แอนทางแบรนด์เราอะ แบบเป็นโทนแบบฟ้านะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเอาพี่แอนเข้าไปอ่ะแต่ให้เข้มขึ้นหน่อยให้มีความเท่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับกันตั้งแต่แรกว่าพี่แอนชอบอะไรแล้วก็เราก็พยายามจะทำให้เป็นพี่แอนที่สุดแล้วก็เอา
ค่ะ
inspire พี่แอนทั้งหมดมามาให้มากที่สุดค่ะให้พี่แอน
กี่แบบคะพี่แอนที่ออกแบบไปคะพี่แอน
อะไรนะคะ
คอลเลกชัน
เอ่อ คอลเลกชันนี้มีทั้งหมด สิบ ชุดค่ะ แต่มันก็มี item อื่นๆด้วยเนาะ เช่นหมวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็บอกเขาว่าเราชอบใส่หมวก เขาก็จะถามเรา เขาบอก อุ๊ย งั้นขอผลิตหมวกด้วยได้ไหม บอกเอาเลย เราก็เอาแบบหมวกที่เราชอบมาแชร์กับเขา แล้วสีโทนที่เราชอบเอามาใส่กับชุดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีตรงนั้นอีก มีกระเป๋าอีก แล้วมีอะไรอีกนะ
ใช่อ๋อเดี๋ยวขอเล่าเรื่องหมวกกับกระเป๋านิดนึงหมวกเนี่ยพี่แอนเขาบอกแล้วเขาชอบหน้ายาวแบบนี้เราเอาความ
เออ
exactly size แบบที่เขาชอบแล้วก็ทรงแบบที่เขาชอบมาใช้ส่วนกระเป๋าเนี่ยเขาก็บอกอีกว่าเขาชอบใบเล็กกับใบใหญ่แบบนี้เราเอา exactly <laughs> ที่
ที่เราชอบ
ที่เป็นเขาแล้วมาผสมกับแบรนด์แล้วก็มา match กัน
แต่เชื่อเหอะว่าสิ่งที่แอนคิดมาใช้งานได้จริงกับผู้หญิงเรา เพราะแอนเป็นคนทำงานแล้วใช้ชีวิตอย่างโชกโชน
จริง
แอนเชื่อว่าใครก็ถือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรง
ใช่ คือมันไม่ใช่แค่สวยโชว์คนอื่นอย่างเดียว มันทำหน้าที่อื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ย้อนถามนี้แพ้แพ้ตอนที่เขาไปตามเฝ้าไปตามจีบถึงกองละครไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็
เขาไปดิวยังเขาไปดิวยังไงเพราะว่าอนันดาบอกว่าอ้าวนึกว่าไปเฝ้าสามี
อ้อน อ้อน
เพราะว่าเป็นพ่อสามี
ไม่
เปล่า
เปล่าไปตามพี่แอน
เปล่าไปพ่อพี่แอน
เออ
เขามาพูดก่อนว่าแม่รู้ไหมว่าแม่เป็นคนแรกเลยที่หนูอะไม่กังวลที่สุด อา เราก็บอก อ้าวทำไมอะพี่ไม่ดูมีเสน่ห์หรือเย้ายวนเลยเหรอ
<laughs>
เรารู้สึกแย่นะ เขาควรจะหึงเราอะไรนิดนึงอะไรเงี้ย เปล่าๆหรอกเขาเหมือนกับแบบเห็นเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ชื่นชมเรา คือเขาไม่มีอะไรกังวลเกี่ยวกับเราเลย แล้วบทมันก็ค่อนข้างแบบเข้าพระเข้านาง หรือแบบคนเป็นสามีภรรยาเลย คนเป็นแฟนตัวจริงก็ต้องใจกว้างนิดนึงในการจะเปิดใจดูอะไรอย่างเงี้ย แอนก็เข้าใจเขานะ แต่ไม่มีอะไรนะ แอนแซวเล่นๆ เขาก็มาเพื่อ เพื่อที่เหมือนแบบมาจำ มาดูแลสามีเขาอยู่แล้ว เราเจอกันในกองก็จะแซวว่ามาคุมเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยชวนมาทำงานด้วย
ชวนมาเลยมาทำ
คือ
คือรู้จักกันก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ
คือปกติถ้าเกิดอยู่ถ่ายที่กรุงเทพอะนะจะไม่ได้ไปแต่เวลาบางทีไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนก็จะแวะไปเที่ยวแล้วก็ตามไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอแม่แหละก็ไปนั่งเมาส์กับแม่แล้วก็แล้วก็คุยไปคุยมาก็บอกว่าจริงๆจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะนัทไม่เคยคุยกับพี่แอนก่อนแล้วก่อนที่พี่แอนจะถ่ายกับนันดาบอกว่าพี่แอนเดี๋ยวไว้วันหนึ่งเรามาทำงานกันนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ ตามไปหา ค่ะ อืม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  ก็นึกว่าพูดเล่น เพราะเขาเป็นคนพูดเก่งไง นึกว่าชวนไปเรื่อยๆ
พูดกันจริง
ไม่ได้คิดอะไร
คนใดเข้ากับคนใด
ๆแล้วก็แล้วก็พอแล้วพอเจอกันบ่อยขึ้นก็แบบพี่แอนพูดจริง
เออพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำงานกันจริงๆอยากทำจริงๆ
อ่ะ
พี่แอนบอกอ่าๆงั้นมาคุยกันจริงๆก็เลยเกิดขึ้น
เกิด
นาน
มา
ขึ้น
ไหมคะกว่าจะได้ออกมาเป็นวันนี้
จากวันแรกที่คุยกันเล่นๆที่พี่แอนคิดอะสามปี
เป็นปีอ่ะ อืม
ตั้งแต่เปิดแบรนด์แบบตั้งแต่เปิดแบรนด์ไม่กี่เดือนอะเคยพูดกับเขาเล่นว่าพี่แอนวันหนึ่งเดี๋ยวถ้าแบรนด์ดีขึ้นเดี๋ยวเรามาทำกันนะเดี๋ยวแบรนด์โตขึ้นก่อน
เขาชอบเจียมตัว
ขอบิวก่อน
ว่าตัวเองยังเล็กน้อย ยังแบบยังไม่โต ไม่มีใครอะไร
ทั้งที่ความจริงคือ
คือเขามีตัวตนของเขาอยู่แล้ว เอาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ใช่ว่าเรามาอวยกันเองนะคะ คือคนเป็นศิลปินมันก็จะมี มีศิลปะของตัวเองเอาจริงๆ เราก็เชื่อว่าเขามีเพียงแต่เรามาก็แค่มาแก้เลี่ยนในคอลเลกชันนี้ หมายความว่าทำอะไรสนุกๆด้วยกันสัก สามสี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขารู้สึกคึกสนุกขึ้น แล้วเราก็เป็นคนที่เขาเลือกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ
ต้องบอกว่าซัมเมอร์เด้วยเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่
ต้อนรับซัมเมอร์เลย
ต้อนรับ summer คือแบบอย่างที่บอกแอนใส่ใส่กับยีนใส่กับกระโปรงใส่อะไรเดินห้างเดินอะไรได้ปกติค่ะ ไม่ต้องไปคิดว่าอยู่แต่ใน beach แล้วก็แบบใช้แต่ในโอกาสนั้นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ฝากแล้วกันค่ะ
ฝากค่ะ คุณคุณนิคูคุณขายของเก่ง
แม่ก่อนเลยค่ะ แม่เลยค่ะ แม่
ก็ไม่มีอะไรนะคะ แอนไม่ใช่
<chuckles>
มืออาชีพในการดีไซน์เสื้อผ้านะคะ แอนมาแค่ใจกับความรู้สึกในฐานะคนใส่ แล้วก็คนที่สนุกกับการแต่งตัวในระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้เป็นอะไรที่เชื่อว่าเหมาะกับผู้หญิงทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่สามารถใส่ได้ แล้วก็ทำให้คุณ young ขึ้นด้วยค่ะ
สั่งไว้ทำไมคะ
ก็สั่งได้ทางตอนนี้เราก็มีเราก็มีช็อปนะคะ อยู่ที่ Comma and ค่ะ แล้วก็สั่งได้ในออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ทั้ง ไลน์ Shop Lazada Shopee แล้วก็ส่วนส่วนอันเนี้ยค่ะ เราช้อปปิ้งกันได้ถึงสี่ทุ่มก็ขอฝากอะไรนิดนึง ขอขอบคุณคุณแม่ค่ะที่ให้เกียรติ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มาอยากอยากบอกแม่ว่าขอบคุณจริงๆที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับกับแนทค่ะ
ค่ะ เขาขอบคุณหลายรอบแล้วค่ะก็
ใช่อยากขอบคุณอีกรอบนึง
เราก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่เขาให้เกียรติเรา
<chuckles>
แล้วก็จะบอกว่าอันนี้เราไม่ได้อะไรนะ คือขายดีมาก อยากให้รีบมากด
<chuckles>
อยากให้รีบมาซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เพราะว่ามันก็มีจำกัดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
หลายตัวก็
ไปแล้ว
หลายแบบเริ่มหมดแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณนะค
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะอินเสิร์ตคู่
ะ
ค่ะ
กันนิดนึงค่ะ
ถ่ายสัมภาษณ์แม่เดี่ยวเปล่า?